สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมทุกวัน วันนี้ก็เช่นเคยเราก็จะนำทุกท่านมาพบกับข้อมูลและก็สาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยในรัชกาลที่เก้านะคะ วันนี้มีความพิเศษเป็นอย่างมากเลยค่ะ เราก็จะพาทุกท่านมาพบกับเหรียญสิบ บาท สาม เหรียญนะคะ แล้วก็เหรียญ ห้า บาทอีก สาม เหรียญ สาม ปีพ.ศนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะนำเหรียญทั้งสองอย่างนี้นะคะ มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมข้อมูลกันนะคะ พร้อมกับช็อตเด็ดนะคะ ราคาของเหรียญแต่ละเหรียญนะคะ ว่าเขามีราคาสูงขนาดไหนนะคะ ที่ทำไมนะคะทำไมนักสะสมเขาถึงต้องการเหรียญเหล่านี้นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เรามาพบกับเหรียญสิบ บาทเหรียญแรกกันก่อนเลยนะคะทำความรู้จักและก็ลักษณะของเหรียญกันก่อนนะคะเหรียญสิบ บาทนะคะ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสี สีขาวและสีทองราคา สิบ บาท วงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญสิบ บาทนะคะ เรามาดูลวดลายด้านหน้าของเหรียญกันก่อนนะคะ ด้านหน้านะคะ กลางเหรียญก็มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้าค่ะ นี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญด้านหน้านะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ กลางเหรียญมีรูปพระปรางวัดอรุณ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องขวามีอักษรเบลซึ่งหมายบอกราคาว่าสิบ เบื้องล่างมีเลขบอกราคาว่าสิบ โดยมีข้อความว่าบาท ค่าระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าว ด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทยด้านซ้ายมีปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญว่าพ.ศ. นั่นเองนะคะ เหรียญสิบนะคะที่มีความแปลกกว่าเหรียญอื่นนะคะ นั่นก็คือเขาจะมีการเพิ่มอักษรเบลขึ้นมานะคะ ซึ่งอักษรเบลนี้นะคะก็มีค่าราคาว่าสิบนะคะ ซึ่งก็เอาไว้สำหรับคนพิการทางสายตานะคะ ส่วนเลขสิบนะคะก็จะมีทั้งสิบไทยแล้วก็สิบอาราบิกนะคะ ซึ่งก็มีคำว่าบาทค่าระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะคะ นี่ก็คือรายละเอียดด้านหลังของเหรียญสิบบาทนะคะ เรามาพบกับเหรียญสิบบาทเหรียญแรกกันก่อนเลยนะคะว่าเขามีราคาและก็ยอดการผลิตเท่าไหร่นะคะเหรียญแรกนะคะ เหรียญสิบบาท ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะคะ นะคะ สามสิบสองนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญนะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อเหรียญ ยู เอ็น ซี นะคะ ซึ่งก็ เป็นเหรียญที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมานะคะ เรามาดูเหรียญที่สองกันค่ะ เหรียญ สิบ บาทนะคะ เหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญนะคะ ยอดการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะคะ เหรียญนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เหรียญ ยู เอ็น ซี ค่ะ นะคะ เรามาพบกับเหรียญสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ นี่นะคะ เหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ซึ่งก็นี่ก็คือรายละเอียดและก็ ราคาของเหรียญ สิบ บาท สาม เหรียญนะคะ ซึ่งเราก็ นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ เหรียญ สาม เหรียญนี้นะคะ ก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ก็จะมีทั้ง รอยขีดข่วนนะคะ ขอบบิ่นขอบบุบบ้างนะคะ เป็นบางเหรียญนะคะ ซึ่งก็ถือว่าผ่านการใช้งานมาเยอะนะคะ นี่ก็คือ ราคาและก็ยอดการผลิตของเหรียญ สิบ บาทนะคะ เรามาพบกับเหรียญ ห้า บาทกันต่อเลยค่ะ อันนี้ก็คือเหรียญ ห้า บาทชนิดบางนะคะ สามเหรียญ สามปีพศนะคะ ซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงนะคะ เรามาพบกับรายละเอียดของเหรียญ ห้า บาทกันก่อนเลยค่ะ เหรียญ ห้า บาทนะคะ ก็เป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิลค่ะ เคลือบไส้ทองแดงราคา ห้า บาทนะคะ วงขอบนอกมีเฟืองหยาบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะคะ นี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญนะคะ เรามาดูลวดลายของเหรียญด้านหน้ากันค่ะ ลวดลายด้านหน้านะคะ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้าค่ะ นี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญ ห้า บาทด้านหน้ากันนะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ กลางเหรียญมีรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม บริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทย และปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญว่าพศนั่นเองค่ะ เบื้องล่างมีเลขบอกราคาห้าและก็ห้าโดยมีข้อความว่าบาทคั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะคะ ส่วนเลขห้านั้นนะคะ ก็จะมีทั้งเลขห้าไทยและก็เลขห้าอาราบิกนะคะ ซึ่งก็ บาทคั่นอยู่นะคะ นี่ก็คือลักษณะและก็รายละเอียดของเหรียญห้าบาทนะคะ เรามาพบกับเหรียญห้าบาทเหรียญแรกกันก่อนเลยค่ะ เหรียญห้าบาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ เป็นเหรียญห้าบาทชนิดบางนะคะ นี่นะคะ ก็คือเหรียญห้าบาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ หก กรัมค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญนะคะ ราคาของเหรียญนี้นะคะ อยู่ที่ สองร้อย บาท นั่นก็คือเหรียญ ยู เอ็น ซี นะคะ ซึ่งยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะคะ เรามาดูอันดับที่สองค่ะ อันดับที่สองนะคะ นั่นก็คือเหรียญห้าบาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ หก กรัมค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ สามร้อยแปดล้านสองแสนแปดหมื่นสามพัน เหรียญนะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อเหรียญนะคะ นะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญห้าบาทนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ เรามาพบกับเหรียญสุดท้ายกันค่ะ นี่ก็คือเหรียญสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเหรียญห้าบาทนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ หก กรัมค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ ยี่สิบล้านสี่แสนสามพัน เหรียญนะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเหรียญนะคะ เหรียญ ยู เอ็น ซี ค่ะ นี่ก็คือ เหรียญห้าบาทนะคะ ซึ่งก็ได้นำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้นะคะ ก็ขอบอกเลยค่ะว่าราคาก็ไม่น้อยนะคะ ซึ่งก็เปรียบเทียบกับราคาหน้าเหรียญแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็พาทุกท่านมาพบกับสองเหรียญนะคะ นั่นก็คือเหรียญสิบบาท แล้วก็เหรียญห้าบาท นะคะ ซึ่งก็มีจำนวนทั้งหมดสามเหรียญสามปีพศนะคะ ซึ่งเราก็รีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะว่า เหรียญสามเหรียญ สามอย่างนะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญสิบแล้วก็เหรียญห้านี้นะคะ ว่าเขามีราคาเท่าไหร่ มียอดการผลิตเท่าไหร่นะคะ ถ้าท่านใดจะเก็บสะสมนะคะ ก็ขอให้เก็บสะสมตาม ปีพศที่เราได้รีวิวให้ทุกท่านได้รับชมข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งในอนาคต ก็เชื่อได้เลยค่ะว่าราคาเขาน่าจะอัพขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ